สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน แม่เพ็ญพาเพื่อนๆมากราบสักการะบูชาพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน จากนั้นเราจะไปที่นาลันทาไปกราบพระพุทธเจ้าองค์ดำค่ะ เราไป3ที่ แต่แม่เพ็ญจะลงคลิปแค่2ที่เท่านั้นค่ะ เพราะว่ามันเยอะไปค่ะ ตามมาเลยค่ะ สะอารันทกะค่ะ สะกระรอก <laughs> ในสมัยพระพุทธกาลมีชื่อของเขา แต่ว่าไม่ได้เดินไป ถ่ายค่ะ ก็ถ่ายตามกลุ่มไป <laughs> ก็ชมจากนี่ค่ะ ขาออกค่ะ นี่ก็ป่าไผ่ ที่วัดเวฬุวันเป็นป่าแรกของโลกเลยนะคะ ที่พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่นี่ ตอนนี้ก็ได้มาวัด แรกของโลกคือวัดเวฬุวัน <laughs> เราทุกบุญด้วยกันค่ะ เราใช้เวลาอยู่ที่นี่พักหนึ่งแต่รวบรัดตัดตอนถ่ายเอาเฉพาะย่อๆ วัดนี้เป็นวัดเวฬุวันวรวิหารเป็นวัดแรกของประเทศหรือว่าวัดแรกของโลกที่พระพุทธเจ้าได้มาประทับอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าวัดเวฬุวันค่ะ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนก็เป็นทางผ่านเล็กๆเฉยๆ แต่ตอนนี้เขาทำเป็นประตูใหญ่ เลยค่ะ เป็นอยู่ที่หน้าวัดเวฬุวันนะคะ เมื่อก่อนนี้เป็นประตูเล็กๆ เป็นประตูหมุนเข้าไป เดี๋ยวนี้ก็ทำใหม่สร้างใหม่ คือเจริญขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ถ่ายป้ายให้ดูค่ะ ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วค่ะ แล้วเราก็จะ ไปกราบพระพุทธเจ้าองค์ดำ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่นั่น ตามมาค่ะ นั่งรถตุ๊กๆต่อค่ะ นั่งตุ๊กๆเข้าไปข้างใน ลงรถบัสมาแล้ว แล้วเราก็จะไปข้างใน และตอนนี้ก็ตุ๊กๆเต็มเลยค่ะ แย่งลูกค้ากัน โอ้ ขอทานเยอะมากเลยค่ะ เขาจะลุมจะมาลุมตุ้ม คือรัดซ้ายรัดขวารัดหน้ารัดหลัง เด็กๆนะคะ เยอะมากเลย
ติตาสตาสวะตุตยาสปินโมกาลาปะปังทินจิวิงคามิสวาอุลังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทังปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
มิ สัมปัน โน ทานาอุปปา มิสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปารามีสัมปันโน ศีล อุปปารามีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ครูบาอาจารย์นำพวกเราสวดมนต์เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าองค์ดำ พระพุทธเจ้าองค์ดำเป็นพระองค์เดียวที่รอดพ้นมาได้พ้นจาก มารศาสนาของศาสนาอื่นที่ล้างศาสนาพุทธของเรา มีหลวงพ่อองค์ดำองค์เดียวเท่านั้นที่หลุดพ้นมาได้ปราศจากถูกทำลาย และท่านก็มีครบพร้อมหูตาจมูกแขนขาทุกอย่าง ไม่เหมือนพระองค์อื่นถูกทำลายล้างโดยสิ้นเชิง กว่าเราจะห่มผ้า ไหว้พระสวดมนต์เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าองค์ดำก็ใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่าคนหลายกลุ่มและสวดมนต์ชนกันแข่งกันเข้าเพราะว่าสถานที่แคบมากและคนก็เยอะ วุ่นวายนิดหน่อยค่ะ ขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา
สมหวัง มันจะมีฝา แล้วเราก็กลับไปถวายท่าน ถวาย 3 หยด 5 หยด แล้วที่เหลือก็ ไปเป็นยาที่บ้าน ใช่ เราปวดตรงไหนเราไม่สบายตรงไหนถวายตรงนั้นก็นำมา
กราบหลวงพ่อดำเสร็จแล้วค่ะวุ่นวายมากเพราะว่าคนเยอะสถานที่แคบค่ะ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็มา บูชาพระพุทธเจ้าองค์ดำกลับบ้านแต่แม่เพ็ญคิดว่าไม่บูชาหรอกค่ะเพราะว่ามากราบไหว้ท่าน ระลึกถึงท่านก็พอแล้วความจริงแม่เพ็ญมีห้องพระน้อยมากเล็กมาก กะว่าจะเอาองค์เล็กก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ไปดูก่อนค่ะ กะว่าจะไม่บูชาพระพุทธเจ้าองค์ดำมาเพราะว่ามีองค์เล็กองค์หนึ่งที่เพื่อนญาติธรรมเอามาให้นะคะแต่บังเอิญแม่เพ็ญก็เจอพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งคืออยากจะได้เอามาด้วยมือของตัวเองเพราะว่า อาจจะไม่ได้ไปอินเดียอีกแล้วเพราะว่าจะไม่มีทัวร์แบบนี้อีกแล้วค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะและขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ